ไม่แต่ แล้วที่สำคัญนะขึ้นลงอยู่คนเดียวนะแล้วพวก เนี่ยเรื่องเนี้ย
บางทีเขาลงกันหมดแล้วนะ
คือเราไม่ลงนะเอาละเตรียมแล้วนะเตรียมเดี๋ยวก่อนนะนุ่นนะเดี๋ยวเคลียร์คิดว่าเคลียร์แล้วนะนุ่นนะ
เนี่ยเดี๋ยวกลับไปเคลียร์กันยาวไหมเนี่ย
ฮะ
กลับไปเคลียร์กันยาวไหมเนี่ย
ยาวเลย
พรีเซนเตอร์กูต้ากังนำเนี่ย
ยาวเลย กูโดนแล้ววันนี้กูโดนแล้วอยู่มาเดี๋ยวไว้เลยบอก
จะอยู่อย่างต่อเนื่องไหมอยู่ที่ทุกคนครับ พ่อโจและอุ๋งอิง
ไม่ ทุกคนเคยเห็นไหม
ครับ
ยังไงคะ
ส่วนใหญ่อ่ะ
ทำไม
ผู้บริหารเขาจะไล่ลูกน้องออกไล่ผู้บริหาร
อ่ะ ไม่แล้วนางไล่จริง
ได้จริง
นางทำใบประเมินเลยอะไร ไม่แต่ แล้วที่สำคัญนะขึ้นลงอยู่คนเดียวนะแล้วพวก เนี่ยเรื่องเนี้ย
บางทีเขาลงกันหมดแล้วนะ
คือเราไม่ลงนะเอาละเตรียมแล้วนะเตรียมเดี๋ยวก่อนนะนุ่นนะเดี๋ยวเคลียร์คิดว่าเคลียร์แล้วนะนุ่นนะ
เนี่ยเดี๋ยวกลับไปเคลียร์กันยาวไหมเนี่ย
ฮะ
กลับไปเคลียร์กันยาวไหมเนี่ย
ยาวเลย
พรีเซนเตอร์กูต้ากังนำเนี่ย
ยาวเลย กูโดนแล้ววันนี้กูโดนแล้วอยู่มาเดี๋ยวไว้เลยบอก
จะอยู่อย่างต่อเนื่องไหมอยู่ที่ทุกคนครับ พ่อโจและอุ๋งอิง
ไม่ ทุกคนเคยเห็นไหม
ครับ
ยังไงคะ
ส่วนใหญ่อ่ะ
ทำไม
ผู้บริหารเขาจะไล่ลูกน้องออกไล่ผู้บริหาร
อ่ะ ไม่แล้วนางไล่จริง
ได้จริง
นางทำใบประเมินเลยอะไร
ว้าย